ทองคำกำลังทะยานขึ้นสูงอย่างน่าตื่นเต้น แต่ทำไมราคาทองถึงพุ่งขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองปิดตลาดด้วยการเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหลังจากที่ผันผวนไปมา สามสิบสาม ครั้งในวันเดียวกันเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังติดตามตลาดสินทรัพย์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นแม้จะเป็นมือใหม่ก็ตาม มาดูกันก่อนว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้ราคาทองขึ้นแบบนี้ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองได้รับแรงหนุนจากวิกฤตการจ้างงานในภาครัฐของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเกิดจากการที่รัฐบาลสหรัฐเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์เป็นวันที่ แปด แล้ว สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักชัตดาวน์คือสถานการณ์ที่รัฐบาลต้องปิดหน่วยงานบางส่วนชั่วคราวเนื่องจากขาดงบประมาณทำให้พนักงานรัฐหลายคนต้องหยุดงานโดยไม่ได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนประธานาธิบดีทรัมป์ได้เปิดเผยว่าพนักงานรัฐบางส่วนที่ถูกพักงานชั่วคราวจากเหตุการณ์นี้อาจไม่ได้รับเงินชดเชยย้อนหลังเมื่อหน่วยงาน กลับมาเปิดทำการอีกครั้งซึ่งนั่นหมายความว่าวิกฤตครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อพนักงานรัฐราว เจ็ดแสนห้าหมื่น คนและอาจทำให้ตลาดการจ้างงานของสหรัฐอ่อนแอลงไปด้วย แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างทองคำจึงกลายเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากมีระเบิดเวลาหนี้สินที่เสี่ยงสูงขึ้นและการที่ธนาคารกลางทั่วโลกหันมาซื้อทองคำมากขึ้นซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในการจัดการทุนสำรองระหว่างประเทศที่คาดว่าจะดำเนินต่อไปอีกประมาณ สาม ปีคุณคิดว่าการซื้อทองของธนาคารกลางเหล่านี้เป็นการเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจริงๆหรือเป็นแค่กระแสเท่านั้นนี่คือประเด็นที่หลายคนอาจเห็นต่างกันและเราจะพูดถึง หงอบไปเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น สำหรับตลาดในประเทศไทยราคาทองก็อยู่ในช่วงขาขึ้นตามทองโลกเช่นกันซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะตลาดทองคำโลกมีอิทธิพลต่อราคาท้องถิ่นเสมอในขณะที่ค่าเงินบาทอยู่ในช่วงไซด์เวย์หมายถึงเคลื่อนไหวไปมาอยู่ในช่วงแคบๆไม่ขึ้นหรือลงมากนักเราจึงแนะนำให้ขายทองตามแนวต้านที่ระดับ หกหมื่นสองพันสองร้อย และ หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท เพื่อทำกำไรจากราคาที่สูงขึ้น แต่หากต้องการเข้าซื้อสะสมก็รอที่แนวรับที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นจุดที่ราคามักจะหยุดตกและกลับขึ้นมาได้ง่ายสำหรับผู้ที่ยังใหม่กับการเทรดให้คิดง่ายๆว่าแนวต้านคือระดับที่ราคามักจะเจออุปสรรคแอร์ และอาจลดลง ส่วนแนวรับคือระดับที่ราคามักจะได้รับการสนับสนุนและอาจขึ้นต่อแต่หากราคาหลุดแนวรับที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทแนะนำให้ขายตัดขาดทุนทันทีเพื่อป้องกันการขาดทุนเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่ช่วยให้มือใหม่ไม่เสี่ยงมากเกินไป ตอนนี้มาดูสรุปราคาทองคำสำหรับวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันบ้างซึ่งเป็นข้อมูลต่อเนื่องจากวันก่อนและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปเพราะการติดตามราคาทุกช่วงเวลาช่วยให้เห็นแนวโน้มได้แม่นยำขึ้น ครั้งที่ สามสิบสามบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันสามจุดแปดสี่ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ สามสิบสองบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันสองร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดสามหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ครั้งที่ สามสิบเอ็ดบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเก้าร้อยสิบสองจุดแปดแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสามพันห้าสิบ บาท ครั้งที่ สามสิบบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นแปดร้อยห้าสิบสองจุดสองสี่ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสามพัน บาท ครั้งที่ ยี่สิบเก้าบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นแปดร้อยหกจุดเจ็ดหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ ยี่สิบแปดบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ดบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้าจุดแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ ยี่สิบหกลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ครั้งที่ ยี่สิบห้าบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้าจุดแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ ยี่สิบสี่ลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหก ร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ครั้งที่ ยี่สิบสามบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้าจุดแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ ยี่สิบสองลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้าจุดแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ ยี่สิบบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ครั้งที่ สิบเก้าลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหกร้อยเก้าจุดหกแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ สิบแปดลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นหกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ครั้งที่ สิบเจ็ดลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้าจุดแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ สิบหกลบห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ครั้งที่ สิบห้าบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นแปดร้อยหกจุดเจ็ดหก บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่ สิบสี่บวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพัน บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ครั้งที่ สิบสามบวกห้าสิบ บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย